น่ารักอ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ วันจันทร์สีเหลือง วันจันทร์สีเหลืองนะคะ สวัสดีทุกๆคน สวัสดีทุกๆคน สวัสดีวันจันทร์สีเหลืองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ตื่นเช้า6 โมง 6 โมงปุ้ยพี่ฝนใส่บาตรแล้วเมื่อกี้เห็นในเฟซว่าพี่ฝนใส่บาตรแล้วเนาะปุ้ยมาไลฟ์สดแป๊บนึงนะคะ แล้วก็เอาไปใส่บาตรแล้วก็เรียกลูกตั้งแต่ตี 5แล้วป่านนี้ยังไม่ตื่นเลยตี 5ตี 5:30 6 โมงนะคะ ป่านนี้ยังแบบว่า นั่งแหงนมากเลย <laughs> ป่านนี้เธอยังแบบไม่ตื่นเลยทุกคน เดี๋ยวเข้าไปตะมุตะมิก่อน เข้าไปตะมุตะมิก่อน เข้าไปกดหัวใจให้ก่อนนะคะ จะได้มีคนดูนะคะ เข้าไปกดหัวใจนิดนึงจะได้มีคนดู ไม่งั้นไม่รู้เลยว่า จะคือเฟซมันปิดกั้นเยอะมาก จะไม่แบบไม่สามารถมองเห็นได้เลยนะคะ อ้าวไม่สามารถโพสต์ได้อีกแล้วเนี่ย มันเป็นยังไงเนาะ เฟซก็ปิดกั้นดีๆ ไม่สามารถโพสต์ได้ ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นแล้วเย่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี วันนี้ทุกคน วันนี้เป็นวันที่แบบว่าโหพลิกชีวิตของใครหลาย ๆ คนเลยใช่ไหม ใครที่เล่นแบบว่าเลขอ่ะ ใครที่เล่นเลขนะคะ วันนี้ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันนะ ทุกคนนะ สวัสดีค่ะ ถูกหวยรวยๆกันนะคะ ฝันเห็นอะไรก็บอกกันบ้างนะปิยสมาผู้ไม่เล่นหวยนะคะ แต่ได้ลุ้นทุกวันลุ้นว่าวันนี้จะมีลูกค้าไหมว่าวันนี้ใครจะมาซื้อไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าหวยนี้15 วันลุ้นทีใช่ไหมแต่ถ้ามาขายโปรตีนของเราอะ ลุ้นทุกวันทุกคนลุ้นทุกวัน เมื่อวานก็มีคนมา เมื่อวานมีน้องอยู่ขอนแก่นน่ารักมาก น้องอยากเป็นตัวแทนมากนะคะ แต่น้องรอเงินออกก่อน จนเราวันลืมไปเลยนะคะ น้องมาพูดน่าจะประมาณกลางเดือนเนาะแต่เราวันลืม น้องก็ทักมาเมื่อวานพี่ตอนแรกน้องเขาจะเอาโปร อะไรนะคอลลาเจน3 ซองเนาะ3 ซองเนาะ ทีนี้เขาเอาคอลลาเจน3 ซอง เขาบอกว่าหนูไม่พอพี่หนูเลยเอาโปรพัดนะคะ 1,290 บาท โอเคไม่เป็นไรสั่งพัดไปเขาก็ถามว่าพัดตัวเนี้ยช่วยอะไรบ้าง พัดตัวนี้จะคือน้องอ่ะน้องเขาผอมน้องเขาผอมผอมกว่าปุ้ยอีกน้องหุ่นดีมาก ชื่อน้องดีม น้องเขามี2ชื่อนะ ชื่อน้องฝันกับน้องดีม จะเรียกฝันหรือดีมก็ได้อะไรอย่างเงี้ย น้องน่ารักมากน้องสวย เราปลื้มมากเลยเรามีตัวแทนที่ว่าสวยอะหุ่นดีสวยแล้วเขาก็เลยเอาพัดไปกินเนาะเขาซื้อโปรพัดไป2ซอง 1,290 บาท ก็เดี๋ยววันนี้ไปส่งนะคะ แต่ตัวปุ้ยไม่มีของหรอกปุ้ยเลยให้พี่ฝนส่งแล้วเดี๋ยวปุ้ยจะสต็อกละ20ซอง 10,500 บาทนะคะอ๋อทีนี้ มันเหงียนยังไงวะตรงนี้ <laughs> ไม่ชินกับการเหงียน นั่งใหม่นั่งใหม่ ไม่ชินกับการเหงียน นั่งใหม่นะ อย่างนี้อย่างนี้โอเคเป่าผมปิดพัดลมกันหนาว ปิดพัดลมกันสระผมหนาวนะคะซึ่ง น้องก็เลยถามว่าพี่พัดตัวนี้มันช่วยอะไรน้องบ้างเราก็บอกว่าโอเคน้องผอมแล้วน้องไม่ต้องกินแบบให้ช่วยเรื่องหุ่นนะน้องกินเพื่อที่จะช่วยเสริมความงามเสริมความงามคือ น้องนอนน้อยน้องทำงานเป็นกะนะน้องทำงานกะกลางคืนกะบ่ายกะเช้าแล้วนอนไม่เป็นเวลาถ้านอนไม่เป็นเวลาปุ๊บร่างกายจะรวน ผิวก็ไม่ดีไม่ได้เสริมสร้างคอลลาเจนก็ยังมีผิว เขาเรียกอะไรนะผิวของตัวเองอะที่ว่าเขาผลิตแล้วเขาไม่มีเซลล์ใหม่อะส่วนพัดเนี่ยจะไปช่วยให้เราอะมีผิวเซลล์ใหม่ให้เราอะผิวเด็กหน้าเด็กตลอดเวลาก็เลยบอกว่าหนูกินอันนี้เลยนะหนูกินพัดที่ว่าช่วยให้เราอะไม่โทรมเพราะว่าเราอะนอนไม่เป็นเวลาเราทำงานเป็นกะบางทีก็เห็นน้องเข้า5 ทุ่มเที่ยงคืนบางทีก็เข้าตี 3อะไรอย่างเงี้ยเป็นกะซึ่ง การที่คนเรานอนไม่เป็นเวลาเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายรวนระบบขับถ่ายก็รวนนะคะทุกคน ซึ่งมันจะทำให้ผิวอะ ดำโทรมนะแต่ถ้าน้องได้พัดไปอะก็เดี๋ยวยังไม่ได้บอกน้องเลยว่าให้น้องอะติดตามผลตัวเองคือแบบสังเกตว่าวันนี้เราเพิ่งได้พัดไปนะเราสังเกตว่าก่อนที่เรากินพัดเนี่ยผิวเราเป็นยังไงรูปร่างเป็นยังไงถ้าน้องได้พัดไปน้องอาจจะอ้วนขึ้นน้องอาจจะน้ำหนักขึ้นแต่น้ำหนักขึ้นของเขาเนี่ยณที่นี้ไม่ได้อ้วนแบบตัวใหญ่นะแต่น้ำหนักขึ้นในการที่ว่ามีน้ำมีนวลมีสัดส่วนสวดทรงเหมือนปุ้ยอ่ะปุ้ยก่อนที่จะมากินโปรตีนอ่ะ ปุ้ยหนัก52นะแล้วตัวใหญ่มากไม่มีสัดมีส่วนเลยนะตัวตรงเป๊ะตอนนี้นะคะ14ก็ยังแบบตัวเล็กหนัก54ที่ตัวเล็กมากนะคะทุกคน เนี่ยปุ้ยจะมาพูดเรื่องโปรใช่ไหมแต่ปุ้ยก็เพลินไปไหนก็ไม่รู้ ทุกคนโปรส่งฟรี โปรส่งฟรี590 บาทส่งฟรี1โปรที่1ส่งฟรี590 บาทโปรตีนโบต้าพีพัทนะคะ โปรโมชั่นที่2อันนี้โปรตีนเฉยๆนะส่วนโปรโมชั่นที่2นะฮะ690 บาทเห็นไหมเห็นปะเห็น690 บาทไหม1ซองส่งฟรี โปรที่3 7ซอง7ซอง 3,400 ทุกคนใครที่อยากเป็นตัวแทนซื้อโปร3ซองซื้อโปร7ซอง 3,400 ไปเป็นตัวแทนได้เลยอะ ขายได้กำไรอะซึ่งปกติ7ซองมัน 4,130 บาทเหลือ 3,400 ส่งฟรีต่างหากทุกคน โปรเดือนนี้แบบ จุใจมาก แล้วก็ กาแฟ1กล่องนะอันนี้สำหรับคนออกกำลังกายนะมีกาแฟอ้าวไปไหนละ กาแฟ1กล่องโปรตีนธรรมดา1กล่อง1ซองพัด1ซอง 1,490 บาทจาก 1,560 นะเหลือ 1,490 บาทส่งฟรี เฮ้ย 2,499 บาท โปรตีน2ซองพัด2ซองฟินมาก พัด5ซอง 2,900 จาก5ซอง 2,900 เอง จาก 3,450 บาท ว้าวเธอดูโปรเดือนนี้สิ2กล่อง600บาทจาก640นะรวมส่งนะกาแฟ6กล่อง 1,680 บาท เลิศน่ะ เธอคอลลาเจน 1,390 เธอดูสิเธอดูโปรโมชั่นสิ โอ้ยตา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 ย 1,890 ส่งฟรีต่างหาก งานเผิงงานผิวได้หมดเลย เนี่ย น้ำเดิงน้ำยังน้ำหยด 1,790 โกซี660ทุกคน โปรเดือนนี้แบบเยอะมากเยอะจนแบบ โอ้โห1ซองยังส่งฟรีอะคิดดูสิทุกคน คิดดูสิว่า โปรเดือนนี้มัน พลาดไม่ได้อะทุกคนทุกคนต้องมีเดือนนี้ทุกคนต้องซื้อนะจริงๆอะกาแฟหมด ทุกคนกาแฟหมด ต้องซื้อโปรเดือนนี้จุกมากเดี๋ยววันนี้จะส่งไป2ซองที่กาญจนบุรีนะคะให้คุณแม่เดี๋ยววันนี้จะส่งโปรไปยั่วลูกค้า ทำไม ทุกคนทำไมกินไม่เห็นผลใช่ไหมจะมีคนพูดไหมมีคนพูดไหมว่าเรากินทำไมไม่เห็นผลเลยค่ะทำไมคนอื่นเห็นผลอ่ะ ถามว่าทีนี้จะถามว่า คนที่กินไม่เห็นผลน่ะ อาจจะไม่ได้คุมเรื่องการกินหวานมันนมเนยทอดนะหวานนมเนยทอดมันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะไม่ได้คุมแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายคือไม่ได้มีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตนะ ไม่มีระเบียบวินัยในการกินอาหารก็อาจจะยังไม่ลดนะคะแต่ ถ้าถามว่าลดไหมถ้าไม่คุมอะลดนะแต่ใช้เวลา4เดือนนะแต่ลูกค้าจะใจร้อน คือ1เดือนอะแล้วถามว่าทำไมไม่เห็นผล1เดือนอะถามเราว่าทำไมไม่เห็นผล ก็คุณไม่ได้คุมอาหารไง ไม่ได้คุมอาหารไม่ได้ออกกำลังกายไง แม่ปุ้ยก็ไม่ได้คุมอาหารไม่ได้ออกกำลังกายเหมือนกันแต่แม่ปุ้ยลดนะ4เดือนอะเอาดิอ้าว มันน่าจะเป็นที่ระบบเผาผลาญ คนที่ ยังไงล่ะ แป๊บหนึ่ง คนที่เคยลดความอ้วนด้วยยาลดความอ้วน อดอาหารอันเนี้ยระบบจะพังนะคะระบบเผาผลาญจะพังนะจะทำให้ ลดความอ้วนช้า ทำให้หุ่นลดลงช้านะคะทุกคน ใครที่เคยลดความอ้วนด้วยการอดอาหารหรือ ใช้ยาลดความอ้วนเนี่ยระบบเผาผลาญจะพังนะแล้วมาเจอโปรตีนของเราแล้วอยากลดน่ะอยากลดหุ่นน่ะมาเจอโปรตีนของเราอะแล้วอยากลดหุ่นน่ะนะคะก็ จะช้าหน่อยนะช้ากว่า คนที่เขาไม่เคยใช้ยาลดความอ้วนไม่เคยลดความอ้วนมาก่อนนะคะแล้วมาเจอของเราโดยตรงอันนี้คือระบบเผาผลาญเขาจะทำงานได้ดีกว่าคนที่ใช้ยาลดความอ้วนมาก่อนนะคะอันนี้ต้องเข้าใจสรีระ ของเราด้วยว่า เราอะหุ่นเราขนาดไหนเราจะมาให้เราลดเร็วเหมือนคนที่ออกกำลังกายมา5ปี2ปี3ปีเงี้ยหรือ 5-6 เดือนอย่างเงี้ยนะคะต้องเข้าใจสรีระเราด้วยนะคะทุกคน อย่าเพิ่งใจร้อนนะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราอะไม่ใช่ยาลดความอ้วน นะคะไม่ใช่ยาลดความอ้วนแต่เป็นโปรตีนที่ไปช่วยบำรุงร่างกายช่วยให้สุขภาพดีขึ้นผิวพรรณเปล่งปลั่งเรื่องกระดูกเนี่ยได้หมดเลยเรื่องไทรอยด์ทาลัสซีเมียเรื่องความดันเรื่องเบาหวานอันนี้คือจะไปช่วยเรื่องตึงเรื่องไตจะไปช่วยเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเพราะว่า เรามีนายแพทย์ดูแลนะคะก็จะมีทุกวันพฤหัสนะวันพฤหัสบดี 4:30 นก็ 4:30 ถึง 5 โมงนะก็จะมีนายแพทย์เปี่ยมโชคที่คอยให้คำปรึกษาเรื่องด้านสุขภาพนะคะ ถ้าใคร ไม่อย่างคือยังตัดสินใจไม่ได้หรืออะไรเงี้ยติดตาม ได้ที่เพจ ปั้นหุ่นแซ่บ30บวกของบอสปุ๋ยนะเพราะว่าบอสปุ๋ยอ่ะ ตอนนี้กำลังตั้งครรภ์เนาะ5เดือนแล้ว5เดือนกว่าแล้วถ้าเราไม่ผิดนะ5เดือนกว่านะคะก็ยังกินโปรตีนถั่วกินโกซีกินคอลลาเจนกินน้ำหยดไม่กินอย่างเดียวก็คือกาแฟนะคะ ปลอดภัยขนาดไหนอ่ะเจ้าของแบรนด์ซึ่งแบบว่าเป็น ท้องอ่ะยังกินน่ะทุกคนปลอดภัยขนาดไหน ใช่ไหมคะไม่ไก่กานะคะทุกคนของแท้ของจริงเลยไม่ไก่กานะคะพัดอุ้ยจะหมดแล้วเดี๋ยว พัดตัวนี้จะมาช่วยอะไรมันต่างจาก ธรรมดายังไงนะคะตัวนี้จะมาช่วยเรื่องความงามเขาจะมีพวก อะไรนะ เขามีสูตรพิเศษอ่ะเขามีสูตรพิเศษที่ว่า ปุ้ยก็ลืมแล้วมันติดอยู่ตรงปากอะทุกคนเขาเรียกว่า แร่ธาตุเหล็ก พวกธาตุเหล็กพวกวิตามินอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปช่วยเสริมช่วยผลัดเซลล์เก่าสร้างเซลล์ใหม่ตลอดเวลาให้ผิวเรานะคะถ้าคนที่กินถึงนะ เขาจะทำงานให้เราแบบเร็วมากแต่ถ้ายังกินแคปเดียวแบบปุ้ยก็อาจจะช้าหน่อยนะคะกินตามกำลังทรัพย์690 บาท60แคปซูลปุ้ยกิน2เดือนอะคนอื่นเขาอาจจะกินเดือนกว่าๆ <laughs> หรือไม่ถึงเดือนนะ เพราะว่าเขาจะไปช่วยให้พลังงานเรานะคะถ้าวันไหนใช้พลังงานไม่เยอะก็กินแค่แคปเดียวใครวันไหนใช้พลังงานเยอะกิน2แคป3แคปกินไปเลยนะคะผู้หญิงไม่ให้เกิน4แคปซูลผู้ชายไม่ให้เกิน6แคปซูลสำหรับของพัดนะแต่ถ้าโปรตีนปกติอ่ะแต่ถ้าโปรตีนปกติ โปรตีนตัวนี้ปกตินะกินได้เลยอย่างปุ้ยหนัก54ปุ้ยก็จะกิน 5-6 แคป นะคะอันนี้จะไปช่วย burn ร่างกายให้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ ส่วนเรื่องหุ่นน่ะมีคนทักปุ้ยเยอะมากตัวจริงผอมกว่าในรูปถ่ายรูปออกมาตัวเบ้อเร่อเลยตัวจริงตัวเล็กจริงตัวเล็กอันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะอันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะอันนี้ทุกคนที่เจอ ที่เป็นเพื่อนในเฟซแล้วเจอตัวจริงจะบอกว่าปุ้ยสวยกว่าในตัวจริงอันนี้ปุ้ยไม่ตรงปกนะไม่ตรงปกแบบว่าตัวจริงโอเคกว่าไม่ใช่ไม่ตรงปกแบบว่าตัวจริงไม่โอเคเว้ยเรียกลูกปานนี้ไม่ตื่นเลยเซ็ง ชื่นใจนะคะ ทุกคนโปรดีมากโปรดีมากเดือนนี้หนึ่งซองก็ส่งฟรี ทั้ง590ส่งฟรี690ส่งฟรีเนี่ยแล้วก็แบบว่าเฮ้ยทุกคนโปรเดือนนี้สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ โปรเดือนนี้เป็นอะไรที่ว่าว้าวมาก คุ้มสุดๆอะคุ้มมากนะคะเป็นเช้ามากใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวหนูกลับมาแล้วหนูไม่มีเวลาไลฟ์เนี่ยเรียกลูกยังไม่ตื่นเลยลูกทั้ง3คนเนี่ยไม่ยอมตื่นนะคะก็เลยมาไลฟ์ทิ้งไว้ก่อนเปลี่ยนมือถือค่ะ <laughs> เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวหนูรวยหนูเปลี่ยนเดี๋ยวจะหามือถือที่ว่าผอมมาก <laughs> เดี๋ยวก่อนที่จะเปลี่ยนมือถืออะหาเงินมาสต็อกของอย่างละ100ก่อนนะคะทุกคน มือถือไม่สำคัญช่างมันเราเอาเงินมาสต็อกของก่อน <laughs> เราหาเงินสต็อกพัดอยู่นะคะเราอยากสต็อกพัดแบบ100ซอง 54,000 วันนี้ขอให้ลูกถูกหวย ไปซื้อหวยเลขอะไรดีวะ ต้องซื้อกี่บาทถึงจะได้ 54,000 <laughs> มีคนชอบมีคนยืนยันว่าถ่ายรูปไม่สวยเป็นคนไม่ขึ้นกล้องนะคะแต่ขึ้นผู้ชาย อุ้ยหัวเราะดังไม่ได้เขายังไม่ตื่นกันทั้งบ้านนะคะเป็นโรคไม่ขึ้นกล้องแต่ขึ้นผู้ชายนะคะทุกคน ขำคอแห้งนะคะขำแห้งขำแห้ง ทุกคนเฮ้ยเรามาลุ้นทุกคนถ้าใครที่แบบว่า ใครชอบการตื่นเต้นใครชอบการลุ้นมาอยู่กับปุ้ยนะมาอยู่กับปุ้ยมันเป็นตัวแทนกับปุ้ยเลยเราจะลุ้นทุกวันว่าเฮ้ยวันนี้จะมีลูกค้ามาซื้อกี่คนวันนี้โปรออกกี่โปรลุ้นมากตื่นเต้น ใช่นะคะโปรแบบ finale มากคือแบบซื้อไปคุ้มมากใครที่แบบว่าเป็นตัวแทนไม่สต็อกนะใครที่เป็นตัวแทนไม่สต็อกแล้วซื้อแบบ โปรอะ7 ซองอะสวยลืมแม่ค้าเลยอะ สวยลืมแม่ค้าเลยมาซื้ออีกทีแบบเฮ้ยสวยว่าอะไรอย่างเงี้ยซื้อสวยลืมแม่ค้าเลย7 ซองกินได้กี่เดือนเนี่ย7 เดือนทุกคนเกือบปี ว้าว แล้วถ้าเอาไปขายนะได้เงินอีกเนี่ยมันมีแต่กำไรกับกำไร ลงทุนเท่าไหร่ดูโปรกันดูโปรกันลืม ลงทุนเท่าไหร่วะ 3,000 กว่าบาทใช่ไหม ลงทุน 3,000 กว่าบาท ลงทุน 3,400 บาท คิดดูสิแล้วเอาไปขายซองละ590 บาท สุดยอดนอกจากสวยรวย สวยด้วยรวยด้วยพอซื้อไป 3,400 บาทสต็อก7 ซองทุกคนใหม่ทิ้งสต็อก2 20เลยสต็อก50สต็อก100เนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนอมาเชียร์ แคปซูลติดคอกินไป3แคปสี่พร้อมกับโกซีอีกครึ่งแคป คือ เป็นโรคประสาท <laughs> นะคะทุกคน เป็นอะไรที่แบบว่า เฮ้ยครบไม่ว่าจะเป็นเซตออกกำลังกาย เซตผิวสวยนะคะเซตหุ่นดีคือแบบมีให้พร้อมทุกเซตเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าช่วงนี้เทรนการออกกำลังกายกำลังมาแรงใครที่เข้าไปอยู่ในแอป TikTok ทุกคนเห็นไหม โหเห็นคนหุ่นสวยๆเกิดมาจากอะไร เกิดมาจากออกกำลังกายออกกำลังกายใช่ไหมแล้วบางคนก็จะบ่นว่าโหออกกำลังกายมาเป็นเดือนแล้วไม่ลงสักขีดใช่ใช่ค่ะเพราะระบบเผาผลาญเราพัง การที่เราออกกำลังกายแล้วไม่ลดลงสักขีดคือเราออกกำลังกายแล้วไม่เข้าใจสรีระตัวเองไม่ได้ออกกำลังกายไปควบคู่กับการคุมความหวานเราอาจจะไปอดอาหารหรือกินยาลดความอ้วนอันนี้ทำให้ ระบบเผาผลาญพังนะจ๊ะทุกคน 6:17 แล้วเดี๋ยวปุ้ยไปใส่บาตรก่อน เดี๋ยวปุ้ยไปใส่บาตรก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวกลับมาบู๊กับลูกอีกป่านนี้ยังไม่ตื่นเลย แล้วก็บ่นว่าไปโรงเรียนสาย นะคะ เดี๋ยวไปใส่บาตรก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เรามาทิ้งโปรสวยๆกันนะคะ ใครคือคนอื่นอาจจะลุ้นแค่วันที่1กับวันที่16ใช่ไหมเฮ้ยแต่ปิยสมาลุ้นทุกวันปิยสมาตื่นเต้นทุกวันปิยสมาลุ้นว่าวันนี้โปรแตกกี่โปรวะเฮ้ยสัก2โปรก็ยังดีวันละ2โปร3โปรแตกไปเลยเฮ้ยถ้าวันนี้โปรไม่แตก ขอให้มีคนมาซื้อโปรตีนส่งฟรีเดือนนี้ส่งฟรีทั้งเดือนทุกคน1ซองก็ส่งฟรี ไปมาซื้อกันนะคะ เดี๋ยวไปใส่บาตรกันไปใส่บาตรกันทุกคนสวัสดีค่ะขอบพระคุณมากที่เข้ามาดูนะ จุ๊บจุ๊บ